สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้ทีมงานเจนดี หาอยู่หากิน พาพี่น้องมายามเบ็ดยามมื้อเช้าครับผม นี่อากาศครึ้มฝนตกครับผม ไปลุ้นเบ็ดกันครับผมว่ามื้อนี้สิหมานบ่ มื้อละแถวๆ ป่าบัวแถวๆ เก่าเนี่ยนะครับผม ครับผมไปกันครับ ไปครับ เบิ่งหลังแรกกันครับผม หมานบ่ ไปมื้อนี้ เบิ่งบรรยากาศยาวๆ ไปเด้อครับมื้อนี้ นกบิน ไหนหลังแรกว่างใด โอ้ย ร้อน โก้นะ เดี๋ยวสิเอาขี้กระเดือนมาใส่ต่อ ขี้กระเดือนมาใส่ต่อก็ได้ ไป มื้อนี้สิเอาไส้เดือนมาใส่ต่อเด้อครับพี่น้อง ใส่เหยื่อเขียดยามมื้อคืน แต่ว่ายามมื้อเช้าสิเอาไส้เดือนมาใส่ต่อ ทางนี้เป็นจั่งใด ทางนี้เอ็ม โอ้ หล่อน หล่อน โอ้ หล่อนพี่น้อง หล่อน หล่อนบ่มีหยัง ไป เบิ่งหลังใหม่กันครับ เป็นจั่งใด โอ้ ยามมื้อเช้าคือจั่งทรงเงียบแท้ เนี่ย เขียดยังอยู่คือเก่าอยู่ หลังนั้นว่างใด หลังนั้นตีข้างโคก โอ้ เมื่อคืนนี่ตุ่มเอาตุ่มเอาเลยครับ ตอนนี้ เช้ามามิดอิ่มซิม จั่งใด โอ้ เขียดก็บ่ได้ตายเด้ล่ะ หลังทางในมันก็เงียบ อันนี้หล่อน โอ้ หลังพุ่นถืกพี่น้อง ถืก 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 นั่น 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 ดึง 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 เห็นบ่ ไป ไป นั่น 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 โอ้ สองหลังซ้อนครับ พุ่น พุ่น ทางในพุ่น เอา เอาสิ เอาปลา เอา ถ่ายต่อ อึ๊บ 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 เบิ่ง เบิ่ง ให้พี่ให้น้องเบิ่งใกล้ๆ เบิ่งครับ เบิ่ง เบิ่ง พุ่นน่ะ เบิ่งครับพี่น้อง โอ้ อึ๊บ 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 โอ้ อึ๊บ อึ๊บ นาน นานพี่น้อง พี่น้องเบิ่งชัดๆ เด้อ เพิ่นปลาค่อ โอ้ ตัวงามเลยครับ ผม มันหมาน มันหมาน อ่ะ ขออนุญาตปลดแป๊บนึงครับผม อ่ะ ปึ๊บ โอ้ แต้มแรกปลาค่อ ตัวงามๆ เลยพี่น้อง ไป เอาไว้นี่ก่อน เดี๋ยวใส่ต่อ ไปเบิ่งหลังต่อไปครับผม มา ยาวมา บึ้มบึ้มอยู่ด้วยกันก็ได้ โอ้ โอ้ มาเบิ่งใกล้ๆ เบิ่งใกล้ๆ เบิ่งดู เบิ่งปฏิกิริยา พูดอ่ะ บึ้มบึ้ม โอ้ มา ขึ้นมาเบิ่ง โอ้โห โอ้โห เห็นไหมครับพี่น้องปลาคอ คอใส่สวยๆเลยครับ เอาอย่าเก็บครับผม กิน แน่นดีอยู่ไม่ได้อยู่ดี ครับผม โอ้แกะยากแน่นอนนะ เดี๋ยว ไปนี่จะใส่ต่อ มาไปเรื่อยๆ เรื่อยๆพี่น้อง 2 3 4 โอ้หลังมีตีข้างโคก มีตีข้างโคกขึ้นกัน เดี๋ยวมาต้องตีกัน เดี๋ยวมาได้ไกลเห็น ไม่ยังเลยเอ็ม พันหญ้าดิว่ามันป่า โอ้ <laughs>
พัดหญ้า
บ่ได้มายามเนาะเมื่อคืนนี่เนาะโอ้พันเป็นจนหลุดว่ะ โอ้ เสียดายพี่น้อง พูดอะ พันจนอดหลอด อยู่โดนหลายมันก็เลยหลุด ไปโอ้ยยังเอาตัวไหม แม่ทุ่งปลายาสิ มา เรื่อยๆ เบิ่งบรรยากาศสวยๆ สองแต้มซ้อน หลังบ้านเป็นยังไงร่อนสิ โอ้หลังนั้นร่อน เดี๋ยวจะค่อยมาเบิ่งไป นี่ว่าจังได้ นั่นโอ้เขียดข้างโคก มีเขียดยังอยู่คือเก่า พี่น้อง ฟังอยู่เป็นยังไง มา โอ้ยเขียดตาย ตายแองแซงหลังนี่ ปล่อยมาเลยปล่อยยางนะ อันนี้เกียร์ต้องยืนจำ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 เจ้าอยู่ น้ำท่วมโอ้ ข้างหน้าต้องใส่สิติด มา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 เบิ่งกัน เอาแล้วเอาแล้วครับพี่น้องเอาแล้วข้างหน้ามัน หลังขึ้นมาเอาแล้วเอาแล้ว โอ้ เอาแล้ว <laughs> เบิ่งกันครับพี่น้อง เอาถือถุงปลาไว้นะ ตึบตึบตึบอยู่นี่ยังอยู่บ่ โอ้ปลาคอใหญ่ปลาคอใหญ่ ปลาคอใหญ่พี่น้องปลาคอใหญ่ มาเบิ่งใกล้ๆ ปลาคอใหญ่ปลาคอใหญ่พี่น้อง บักใหญ่เลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นี่โอ้ย ปลาคอใหญ่พี่น้อง อย่าเนี่ยเขียดเป็นได อย่ารอบาดนี้อย่า บักใหญ่เลยครับ โอ้ สวยงามสวยงามสวยงาม อ่ะเก็บใส่ถุง อู้ เนี่ยเขียด ขั้นถือกนี่ บักใหญ่เลยครับขั้นบอลลอนก็คือบอลลอนเลย เดี๋ยวเอาไว้นี่ก่อน เดี๋ยวจะมาเก็บ เบื้องหลังต่อไปกันครับ มา ย่างยากเนี่ย เพราะน้ำมันท่วม โอ้มันตีใส่โคกเว้ย ทางนี้ปะทำเด้อ หลอน ตอนนี้จะตีหลอน โอ้ ปลาคอหน่อยบ่เหรอแหบหรือจังได๋ เหลือแต่น่ะ มา เรื่อยๆเรื่อยๆ ขึ้นหลังต่อไปกันครับโอ้ เสียดายเอ็ม เอามาอันยามยามเมื่อคืนน่ะเห็นบ่มันหลุดเบิดเห็นบ่
เออ หลุดเบิดตินี่
เออแม่น
ต้องซ้ำยามมื้อคืนนำ
แม่น เดี๋ยว มันได้หลังมันบัดบ้ามาเบิ่งทางนี้กัน เป็นจังได๋กันนี่โอ้ หล่อนเบิดวะ หล่อนเบิด บอน โอ้ แล้วนี่ถือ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  ถือบ่มันตายเลยทีเนี่ย เห็นบ่น่ะ
อืม
ถ่ายเบิ่งใกล้ๆเด้อพี่น้อง พี่น้องเบิ่งใกล้ๆ
เห็นแต่ตา
แต่ตา โอ้ตายแล้วพี่น้อง โอ้ถือกินอีก
นี่
โอ้ย มันถือตะเว้นเนาะ ถือกินอีกแสดงว่าเจ้าถิ่น เจ้าถิ่นมากินพี่น้องเอ้ย โอ้ ปลาค่อตัวพวกนี้ เจ้าถิ่นมากินมันก็เลยตาย เอาเก็บไว้ก่อน เดี๋ยวจังว่ากัน เอาใส่เดือนมาใส่ต่อ ไปนี่ก่อน มา เบื้องหลังพี่นะ หลัง ถือ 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 เห็นบ่เพื่อน เห็นบ่ เห็นบ่ พี่น้องเบิ่งใกล้ๆ นี่เห็นบ่พี่น้อง ตาม ตาม ตามยิน เดี๋ยว เดี๋ยว เนี่ย โอ้ ไปแล้วเอ็ม
โอ้
โอ้ คือหลุดง่ายแท้ อยู่เบิดคืนก็ได้ โอ้ย ปลาค่อตัวนี้ โอ้ เอา บ่เป็นหยังครับ เอาลังไม้ โอ้ เสียดาย ตัวใหญ่ดิ้นครับ ตาม ตาม ตามอยู่ โอ้ แต้มที่ห้ายังพันมาพี่น้อง โอ้ มันถึงตะเวนเนาะ เข้ามาเร็วกว่านี้ได้ นั่นดิ ไม่ได้ ไป ไปอีกบ่กี่หลังแล้วครับ ห้าหกหลัง ไหนพี่น้อง มา ไป เข้าไปข้างในกัน สิหมานบ่ โอ้ ปลาหลุดหลาย ข้างในนี่เคยได้ปลาค่อใหญ่เด้อครับ เบิ่ง นี่สิหมานบ่ มา ตามมา จะบ่ถือ ตอนนี้อยู่ที่เก่า เดี๋ยวไป เดี๋ยวไปเบ็ดมันนั่น ตั้งเทะเลทลาอยู่ ต่อไปข้างหน้าคือพี่น้องคือ ใกล้ๆ ทึกทึกทึก นะ ถือทางถุงปลาไปนะ เอา ถ่ายนิ่งๆ ปึ๊บ เนี่ย เห็นบ่พี่น้อง โอ้โห ปึ๊บ โอ้ โอ้ หาปลา โอ้ เปียเห็นบ่ แต้มที่ 5 ครับผม โอเคครับผม อ่ะ ใส่ถุง โอเค โอ้ หมานอยู่เด้อพี่น้อง อย่าว่าบ่หมานเด้อมื้อนี้ เบ็ดเหยื่อเขียด ครับพี่น้อง พู้นเหลืออยู่สองหลังนี่แหละ เบิ่งแล้วมันบ่คือ <laughs> เขียดก็ยังอยู่คือเก่าครับ แสดงว่าปลายังมันมาฮอด เห็นบ่พี่น้อง นั่น เขียดยังเต้นดองแดงดองแดงอยู่ ผมก็อีใส่ถิ่มไว้นี่ก่อน เพราะว่ามื้อนี้สิใส่เบ็ดต่ออีกอยู่ครับ เดี๋ยวไปเบิ่งหลังข้างในก่อน ถือว่าหมานอยู่เด้อพี่น้อง กับปลาที่หลุดไป หลุดไปหลายโตเลยครับ เสียดายอยู่ บ่เป็นหยังครับ ตัวใดหลุดก็ปล่อยไป ตัวใดได้ก็ยังก็เอา ครับผม นี่หลังสุดท้ายครับ หลังสุดท้ายพี่น้อง หลังสุดท้ายหล่อน ครับผม หล่อนผมก็อีถอดไปใส่เหยื่อขี้กระเดือนข้างนอกต่อ ครับผม ครับผม กับบรรยากาศ กับคลิปถ่ายยาวๆเลยครับมื้อนี้ บ่ได้อันนั้น ถ่ายกันยาวๆเลยครับ เบิ่งกันยาวๆ ครับผม มาสรุปคลิปกันเนาะครับเนาะ มื้อนี้เบ็ด 40 หลัง หมานบ่หมานนะครับ ปลาค่อใส่สวยๆเลยพี่น้อง ได้ห้าตัวครับ กับหลุดไปหลายตัว เบิ่ง มาใส่ค่ำๆเมื่อวานนี่ครับ เหยื่อเขียด ถือว่าหมานอยู่ครับพี่น้อง อันตัวได้หลุดไปก็บ่เป็นหยังครับผม ได้ห้าตัวนะครับ หน้าตัวนี่ก็ โอ้ โลกว่า โลกว่าแท้ๆละครับผม เดี๋ยวมื้อนี้สิพาหลานชายใส่เหยื่อไส้เดือนต่อไปครับ ติดตาม EP ต่อไปนะครับผม แต่ว่าสำหรับ EP นี้ก็ลาไปก่อนครับ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ